ดราม่ายับมูฟวี่ดาบพิฆาตอสูรภาพสวยจริง แต่ย้อนอดีตเยอะเกินจนขัดอารมณ์ขั้นสุด สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับดาบพิฆาตอสูรทั้งหลายเลยนะครับ เชื่อว่าใครที่กดคลิปนี้มานะครับส่วนใหญ่นั้นก็คงจะดูไปแล้วล่ะนะครับสำหรับมูฟวี่ดาบพิฆาตอสูรนะครับซึ่งแน่นอนว่ากระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับรายได้ดีด้วยนะทะลุร้อยล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วในประเทศไทย แต่ประเด็นที่น่าสนใจเลยก็คือนะครับแน่นอนว่านะครับหนังหนึ่งเรื่องมูฟวี่หนึ่งเรื่องหรืออะไรก็แล้วแต่นั้น มันย่อมมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดีนะครับแต่จริงๆจะเรียกว่าข้อดีหรือไม่ดีก็ไม่ได้นะเอาเป็นว่านะครับแล้วแต่รสนิยมของคนละกันนะครับก็จะมีทั้งชอบและไม่ชอบอ่ะผมว่าอันนี้น่าจะเป็นคำนิยามที่ดีมากกว่านะครับในการอธิบายสิ่งนี้ คือมันเกิดดราม่าไงว่าทำไมเนี่ยดาบพิฆาตอสูรนั้นย้อนอดีตเยอะเหลือเกิน ซึ่งโดยส่วนตัวผมนะตอนแรกผมก็คิดว่าดราม่านั้นก็อาจจะไม่ได้เยอะมากมายอะไร แต่ปรากฏว่ามันเยอะนะครับแล้วก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปสองทางจริงๆ แล้วจริงๆแล้วตอนที่ผมเนี่ยไปดูนะครับดาบพิฆาตอสูรครั้งแรกเลยเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกนะเกี่ยวกับเรื่องการย้อนอดีตเยอะอะไรนะครับเพราะว่านะครับอย่างแรกผมรู้เนื้อหาในส่วนของมังงะแล้วอย่างที่สองนะครับก็คือผมชินแล้วล่ะถ้าใครเป็นสายดูอนิเมะนั้นนะครับก็คงจะพอรู้แหละว่าไม่ใช่แค่นะครับดาบพิฆาตอสูรหรอกหลายๆเรื่องเลยนะครับที่มีการย้อนอดีตมากกว่านี้ ซึ่งตอนที่ผมไปดูตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้นะแต่พอเห็นดราม่ามาเยอะมากๆนะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยผมก็ไปดูอีกรอบนึงซึ่งพอไปดูปั๊บพอเราไปโฟกัสตรงนี้ว่าเฮ้ยมันย้อนอดีตเยอะหรือเปล่าอ่ะพอเราไปโฟกัสปั๊บมันก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมันก็เป็นการย้อนที่เยอะแต่ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดอธิบายแล้วกันว่าทำไมดาบพิฆาตอสูรมูฟวี่ครั้งนี้เนี่ยอดีตที่เราเห็นว่ามันย้อนเยอะขนาดนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับมูฟวี่ครั้งนี้ แล้วก็จะจำแนกด้วยนะครับว่าการย้อนอดีตในโลกอนิเมะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือการย้อนอดีตหมดเลยนะ มันมีทั้งย้อนอดีตที่ไม่จำเป็น และการย้อนอดีตที่จำเป็น และก็ยังมีการย้อนอดีตนะครับในรูปแบบที่ต่างกัน จึงไม่สามารถที่จะเหมารวมได้โอเค เราไปพูดแบบเต็มๆกัน อย่างแรกเลยนะครับถามว่าทำไมผมนั้นถึงบอกว่าการย้อนอดีตของมูฟวี่ดาบพิฆาตอสูรนั้นเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆผมยกตัวอย่างแรกก่อนละกันนะสำหรับมูฟวี่ดาบพิฆาตอสูรนั้นนะครับนับว่าเป็นมูฟวี่นะครับที่อิงตามเนื้อหาส่วนมังงะแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะไม่ใช่มูฟวี่นะครับแบบมูฟวี่เรื่องเดียวจบคือมันจะเป็นไตรภาคนะครับมันจะมีต่อเนื่องนะครับและเนื้อหานั้นจะต้องอิงนะครับส่วนเนื้อหาหลักมังงะเพราะในตอนนี้นะครับก็ประกาศชัดเจนแล้วว่ามูฟวี่นั้นจะทำเป็นไตรภาคนะครับก็คือจะเป็นเรื่องราวครอบคลุมทั้งหมดเลยการต่อสู้นะครับที่ปราสาทไร้ขอบเขตจึงทำให้นะครับเนื้อเรื่องของมูฟวี่ครั้งนี้ จึงมีความจำเป็นสูงมากๆเลยนะครับที่จะต้องมีการย้อนอดีตมีการเล่าเรื่องราวของตัวละครเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะต้องเป็นการปูเนื้อเรื่องให้ผู้ชมหน้าใหม่นั้นเข้าใจ และต้องเป็นการปูเนื้อเรื่องนะครับที่ต้องเชื่อมโยงจากอดีตนะครับและก็เชื่อมต่อสู่อนาคตด้วยเพราะว่ามันจะมีภาคต่อๆไปใช่ไหมและแน่นอนว่านะครับเนื้อเรื่องนั้นมันจะต้องเชื่อมกันให้หมดนะครับและจะต้องเป็นสิ่งที่ make sense ที่สุดและตรงตามเนื้อหามังงะมากที่สุดด้วย จึงไม่แปลกนะครับที่เนื้อหานะครับของมูฟวี่ดาบพิฆาตอสูรนั้นที่เราเห็นอยู่เนี่ยว่ามันจะดูย้อนเยอะเหลือเกิน จริง ๆ แล้วนะครับมันก็ตรงตามเนื้อหาของมังงะนั่นแหละ ซึ่งปัญหาหลักๆเนี่ยผมไม่ได้มองว่าดาบมูฟวี่ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยไอการที่เขาย้อนเยอะนั้นเป็นเพราะว่าเอ้ยเขาอยากจะใส่มานะครับเพื่อให้เนื้อเรื่องมันเยอะๆมันเต็มๆมันก็คือการอิงตามเนื้อหาของมังงะนั่นแหละและนะครับหลายคนอาจจะมองว่าทำไมไม่ให้แบบว่าสู้ให้มันเสร็จไปเลย แล้วค่อยมาย้อนอดีตนะครับ feel แบบว่าสู้ให้เสร็จไปเลย สามสิบ นาทีแล้วก็ย้อนอดีตเนี่ยก็แบ่งเป็น part ไปเลยนะครับซึ่งถามว่าทำแบบนั้นได้ไหมก็สามารถทำได้นะครับแต่ผมกลับมองว่านะครับ movie นั้นก็อาจจะไม่สนุกก็ได้นะครับเพราะว่าเนื้อหานั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถดึงประเด็นดราม่าได้มากที่สุดนะครับก็คือเนื้อหาเนี่ยมันต้องอิงตามมังงะใช่ไหมเนื้อหามังงะนั้นทำมาได้ดีพอสมควรแล้ว จึงทำให้นะครับมันต้องออกในรูปแบบนี้นั่นแหละเพราะว่าอย่างที่พูดว่าเป็น movie ที่อิงนะครับจากเนื้อหาของมังงะ ซึ่งจากที่ผมเนี่ยได้โพสต์ตรงนี้ไปนะครับในเฟซของผมเนี่ยคือมีคนนั้นก็มาแย้งว่า movie เรื่องอื่นนั้นก็ไม่เห็นมีนะครับการย้อนอดีตเยอะขนาดนี้เลย คือต้องจำแนกก่อนนะว่า movie ที่สร้างขึ้นมาใหม่เลย ก็คือเป็น movie ที่ไม่อิงเนื้อหาจากมังงะกับ movie ที่อิงจากเนื้อหามังงะนั้น มันมีความแตกต่างกัน movie ที่สร้างมาใหม่เลยจบในภาคเดียวนั้น มันไม่จำเป็นนะครับที่ต้องอิงเนื้อเรื่องเก่าใดๆทั้งสิ้นเลยด้วยซ้ำนะครับคืออิงได้อิงนิดเดียวนะครับไม่จำเป็นต้องเล่าปูมหลังอะไรมากมาย เพราะว่าเป็นตัวละครเซตใหม่เลย และเซตพวกนี้ก็ไม่ได้ถูกนะครับนำมารวมในเนื้อหาหลักนะครับหรือจักรวาลหลักนะครับของเรื่องนั้นๆเลยด้วยซ้ำจึงเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นไงที่ต้องมีการย้อนอดีตเยอะสู้กันอย่างเดียวสนุกในภาคจบไปเลย แต่อย่างที่ผมพูดว่ามันมีความแตกต่างกันนะครับอย่างดาบพิฆาตอสูรนั้นเป็น movie ที่ต้องอิงจากเนื้อหาหลักนะครับพออิงจากเนื้อหาหลักปั๊บแน่นอน มันต้องปูนะครับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันครบนะครับให้สำหรับทั้งหน้าใหม่และก็หน้าเก่าด้วยนะครับต้องบอกก่อนว่ามีหน้าใหม่เยอะแน่นอนที่ไปดูดาบพิฆาตอสูรนะครับคืองงเป็นไก่ตาแตกแน่นอนนะครับเข้าไปแล้วเนี่ยทำไมไอ้นู้นไอ้นี้ทำไมเนื้อเรื่องตัวนี้ตัวละครตัวนั้นถึงคิดแบบนั้น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับในมูฟวี่ดาบพิฆาตอสูรมันอิงมาจากในส่วนมังงะนั่นแหละมันเลยมาครบจบในตรงนี้ ซึ่งสิ่งเดียวนะครับที่ผมมองว่าเป็นความผิดพลาดและการของ movie ครั้งนี้เนี่ยคือดันเอาเนื้อหานะครับภาคปราสาทไร้ขอบเขตเนี่ยมาทำเป็น movie เท่านั้นเองนะครับคือจริงๆผมว่าไอเนื้อหาตรงเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมาะในการทำ movie ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับมันเป็นเนื้อหาการต่อสู้ที่ยาวนะครับผมว่ามันเหมาะในการทำเป็นอนิเมะเป็นซีรีส์มากกว่า แต่พอมาทำเป็น movie ปั๊บเนี่ยอย่างที่เราเห็นว่าเขาต้องแบ่งเป็นสาม part เลยนะครับซึ่งแต่ละ part นั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้จบเนื้อเรื่องเลยด้วยซ้ำมันเลยเป็นสิ่งที่ค้างเติ่งจนถึงตอนนี้มันจะแตกต่างนะครับจากภาครถไฟนิรันดร์อันนั้นเนี่ยผมว่าสามารถจบได้เลย มันเป็นเนื้อหาที่เหมาะสมในการทำเป็น movie มากกว่านะครับ มันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนนั้นอาจจะรู้สึกขัดใจว่าทำไมถึงมีการย้อนอดีตขนาดนี้ และจริงๆเนี่ยผมก็ได้โพสต์ไปว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าใครดูอนิเมะมาเนี่ยโอ้โหดาบพิฆาตอสูรนั้นดูเบาไปเลยนะครับเมื่อเทียบกับอนิเมะเรื่องอื่น ซึ่งผมยกตัวอย่างมาก็คืออย่างนารูโตะนั่นแหละโอเค อาจจะมีคนทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับแต่ที่ผมยกตัวอย่างเป็นนารูโตะนะเพราะว่าภาพมันชัดเจนที่สุดเลยนะครับอย่างแรกเลยต้องบอกก่อนว่านะครับมันไม่ใช่แค่นารูโตะหรอกการ์ตูนทุกเรื่องเนี่ยอนิเมะญี่ปุ่นนั้นตัวย้อนเลยนะครับยังไงก็มีการย้อนอดีต แต่มันจะมีความแตกต่างกันนะ เรื่องการย้อนอดีตนะครับคือเนี่ยจะมีคนคอมเมนต์ว่าเออวันพีซก็ย้อนนะดราก้อนบอลก็ย้อนนะ เรื่องนั้นก็ย้อนโอเค มันย้อนหมดนะครับแต่อย่าลืมว่านารูโตะนั้นเป็นการย้อนก็จริง แต่มันเป็นการย้อนที่ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับซ้ำแล้วซ้ำอีกคืออะไร อย่างเช่นการย้อนเหตุการณ์นะครับที่นารูโตะนั้นเนี่ยพยายามรั้งนะครับในตัวของซาสึเกะนะครับไม่ให้ออกจากหมู่บ้านประเด็นเนี่ยมันเป็นเนื้อหานะครับที่เพิ่งเกิดไปไม่นานแล้วก็ในอนิเมะมีไปแล้วอ่าแล้วก็พี่แกก็ย้อนกลับมาอีกแล้วรอบนึงมาต่อครั้งที่สองมาต่อครั้งที่สามมาต่อครั้งที่สี่คือถ้าใครดูอนิเมะนารูโตะนั้นจะจำได้ดีเลยว่าโอ้โหแม่งย้อนซ้ำแบบนี้บ่อยมากๆซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าการย้อนอดีตแบบซ้ำๆนะครับก็คือเป็นการย้อนเรื่องราวเนี่ยที่เราดูไปแล้วในอนิเมะแล้วก็มาซ้ำใหม่ซ้ำใหม่เมื่อเกิดเหตุการณ์ใหม่เอาก็มีการนึกถึงเรื่องราวเก่าๆตรงนี้แต่มันจะแตกต่างจากเรื่องอื่นนะครับที่มีการย้อนอดีตเช่นหลายคนไปมองว่าวันพีซเนี่ยก็ย้อนอดีตบ่อยนะต้องบอกก่อนว่าวันพีซย้อนอดีตก็จริงแต่มันเป็นการย้อนอดีตนะครับเจาะเรื่องราวของบุคคลไปคือมันไม่ได้เป็นการมาซ้ำหลายๆครั้งอ่ะอย่างเช่นอาล่าสุดเอลบาฟอย่างเงี้ยเป็นการย้อนอดีตของร็อกใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่านะครับเราก็เห็นเรื่องราวของร็อกครั้งแรกแต่วันพีซนั้นจะไม่ได้มีการแบบซ้ำหลายๆครั้งเช่นอุ้ยเดี๋ยวมีอีกและเรื่องราวอดีตของร็อกเดี๋ยวมีอีกและเรื่องราวอดีตของร็อกมันไม่เป็นอย่างนั้นหรือเรื่องราวอดีตนะครับของนามิอย่างเงี้ยซึ่งเราเห็นไปตั้งแต่ต้นเรื่องใช่ไหมเราก็เห็นแค่ครั้งนั้นนะครับก็ไม่ได้มีการย้อนอดีตซ้ำมากมายอะไรนะครับอันนี้เนี่ยก็คือเป็นการย้อนอดีตนะครับที่เป็นการเจาะลึกนะครับประวัติตัวละครมันจะแตกต่างจากนารูโตะนะที่ผมพูดว่านั่นก็คือเป็นการย้อนอดีตซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับซึ่งกรณีของวันพีซมันก็คล้ายๆนะครับกับกรณีของดาบพิฆาตอสูรนั่นแหละที่เป็นการย้อนอดีตนะครับเรื่องราวของตัวละครแต่ไม่ใช่แบบว่าซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับซ้ำแล้วซ้ำอีกเช่นเห็นพี่น้องของทันจิโร่นั้นถูกฆ่าแล้วฆ่าอีกนะครับตายแล้วตายอีกแล้วก็วนกลับมาใหม่ๆอันนั้นเนี่ยมันก็คือจะเป็นการย้อนอดีตนะครับที่อาจจะซ้ำซากจำเจซึ่งผมมองว่าถ้าให้เลือกสองรูปแบบนี้นะครับการย้อนอดีตเจาะตัวละครไปเนี่ยน่าจะเป็นรูปแบบที่คนนั้นน่าจะรู้สึกโอเคมากกว่านะครับต้องบอกก่อนว่าที่พูดเนี่ยไม่ได้ตำหนินารูโตะนะแต่แค่บอกให้ฟังว่าอ่ะมันก็จะเป็นรูปแบบนี้นี่แหละการย้อนอดีตนะครับซึ่งถ้าใครนั้นติดตามอนิเมะมาผมบอกเลยว่าผมกล้าพูดเลยนะว่าการย้อนอดีตของดาบพิฆาตอสูรนั้นดูด้อยไปเลยนะครับเมื่อเทียบกับการย้อนอดีตนะครับของเรื่องอื่นๆนะครับซึ่งจะให้ผมสรุปเลยก็คือดาบพิฆาตอสูรที่เป็นมูฟวี่ครั้งนี้ถามว่าย้อนอดีตเยอะไหมถ้าใครจะมองเยอะอ่ะก็สามารถมองได้นะครับแต่ผมต้องพูดย้ำเลยว่ามันเป็นการย้อนอดีตที่โคตรจำเป็นถ้าหากคุณนั้นไม่มีการย้อนอดีตนะครับปูเรื่องราวตัวละครนั้นๆการต่อสู้ของคนนั้นๆเช่นอ่าเรื่องราวนะครับของเซนิสึนะครับที่สู้กับไคคาคุอย่างเงี้ยถ้าไม่มีการย้อนอดีตคุณก็ไม่มีทางรู้นะครับว่าสองคนนี้ไม่มีปมแค้นอะไรทำไมเซนิสึนั้นเนี่ยถึงนะครับต่อสู้โดยที่ไม่ต้องหลับไงคือปกติพี่แกจะหลับและต่อสู้ใช่ไหมแต่อันนี้เป็นเวอร์ชันที่จริงจังที่สุดเลยมันก็ต้องย้อนอดีตเพราะต้องรู้นะครับปูมนะครับในการต่อสู้ของสองคนนี้หรือนะครับทู่ของอากาสะอย่างเงี้ยถามว่าย้อนเยอะไหมเอาจริงๆมันก็แอบเยอะนะครับแต่มันก็เป็นจุดที่จำเป็นเพราะหลังจากนั้นจะเห็นว่าทุกคนนั้นนะครับก็ค่อนข้างไฮเลยนะครับกับโดยตัวของอากาสะรู้สึกสงสารรู้สึกว่าเขามีเรื่องราวของเขาจริงๆนะครับก่อนที่เขาจะเป็นอสูรนั้นมันมีที่มาที่ไปนะครับที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับซึ่งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวการย้อนอดีตจึงทำให้การเกิดดราม่าครั้งนี้นะครับผมกล้าพูดเลยว่ามันเป็นดราม่านะครับที่แล้วแต่ปัจเจกบุคคลของจริงเลยเพราะว่ามันแล้วแต่คนเลยบางคนอาจจะชอบแนวนี้หรือคนที่ไม่ชอบแนวนี้ที่ผมทำคลิปนี้พูดขึ้นมานะครับแค่จะมาอธิบายในส่วนว่าทำไมดาบพิฆาตอสูรมูฟวี่ครั้งนี้เนี่ยมันต้องมีการย้อนอดีตยังไงมันต้องย้อนนะครับหรือถ้าคุณนั้นไปดูนะครับอ่ามูฟวี่เรื่องอื่นก็ได้ที่อิงนะครับเอาตามตรงมาเลยจากเนื้อหานะครับในส่วนของมังงะ ยังไงนะครับมันก็ต้องเอาแบบว่าให้มันครบนะครับเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำเอาแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะครับที่ต้องตรงเนื้อหาส่วนมังงะไม่อย่างนั้นมันจะเป็นปัญหามากเลยนะครับไม่งั้นก็จะเกิดดราม่ามาอีกว่าทำไมมันไม่ตรงเนื้อหาของมังงะเพิ่มเติมมาทำไมหรือจะเป็นดราม่าอีกว่าอ้าวเนื้อหาส่วนนี้ทำไมคุณไม่อธิบายพวกคุณไม่เข้าใจนะหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มันจะไม่ตรงนะครับตามเนื้อเรื่องหลักด้วยนั่นแหละครับมันเป็นประเด็นหนึ่งเลยซึ่งผมเชื่อว่าทำคลิปนี้ไปนะครับก็อาจจะเกิดสองแง่มุมเหมือนกันแต่อย่างที่ผมย้ำแหละครับว่าไม่แปลกนะครับคนเรานั้นเนี่ยโอ้ยร้อยพ่อล้านแม่นะครับไม่มีทางที่ทุกคนจะมีความเห็นที่เหมือนกันแต่เพียงแค่ว่านะครับฟังเหตุผลนี้เอาไว้ว่าทำไมมูฟวี่ถึงต้องเป็นการย้อนแบบนี้และรูปแบบการย้อนนั้นมันแตกต่างกันอย่างไรฝากไว้เท่านั้นเองนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ